ความเชื่อเกี่ยวกับการแช่ว่านยานั้นศิษย์วัดเขาอ้อและชาวบ้านทั่วไป ต่างก็มีความเชื่อว่าผู้ที่ได้ผ่านขั้นตอนพิธีกรรมแช่ว่านยาของวัดเขาอ้อ แล้วนั้นจะทำให้มีตบะ มีอำนาจอย่างเสือ อดทนอย่างหมี มีความเข้มแข็งอย่างเหล็กกล้าหรือเหล็กเพชร แคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวง และมีความเชื่อว่าผู้ที่ได้ผ่านพิธีกรรมแช่ว่านยาตั้งแต่3ครั้งขึ้นไป จะทำให้ร่างกายนั้นอยู่ยงคงกระพันต่ออาวุธทุกชนิด แต่ก็มีข้อห้ามคือห้ามผิดลูกเมียผู้อื่น ถ้าใครฝ่าฝืนข้อห้าม ก็จะทำให้ความศักดิ์สิทธิ์นั้นเสื่อมลงไป วัดเขาอ้อนั้นตั้งอยู่ในตำบลมะกอกเหนืออำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง เป็นวัดเก่าแก่โบราณ มีชื่อเสียงโด่งดังทางด้านไสยศาสตร์นะครับ ชาวพัทลุงเชื่อว่าวัดเขาอ้อแห่งนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ตามตำนานได้กล่าวไว้ว่า ภูเขาอ้อนั้นเป็นบรรพตแห่งพราหมณ์ หรือฤาษีผู้ทรงวิทยาคุณ ซึ่งใช้เป็นที่พำนักเพื่อบำเพ็ญพรตและตั้งสำนักถ่ายทอดวิชาความรู้ให้แก่ผู้ที่แสวงหาวิชาเพื่อใช้ในการปกครอง การเลี้ยงชีพตามตำราพระธรรมศาสตร์ ตำราอาถรรพเวท ตำราพิชัยสงคราม และก็อายุรเวท ต่อมาเมื่ออิทธิพลของพราหมณ์นั้นได้ลดบทบาทลง วิชาเขาอ้อก็ได้ถูกถ่ายทอดสู่พระภิกษุสงฆ์นะครับ ความเชื่อทางไสยศาสตร์ของวัดเขาอ้อนั้นก็จะมีอยู่ที่สำคัญนะครับ พิธีกรรมที่สำคัญนั้นจะมีอยู่4พิธีก็คือ พิธีเสกว่านให้กิน พิธีหุงข้าวเหนียวดำ พิธีเสกน้ำมันงาดิบ แล้วก็พิธีแช่ว่านยา พิธีแช่ว่านยานั้นก็ทำโดยให้ผู้ที่ต้องการจะเข้าประกอบพิธีกรรมนั้นลงไปนอนแช่ในน้ำว่านยาที่ได้ปลุกเสกตามหลักไสยศาสตร์จากพระอาจารย์ผู้ประกอบพิธีกรรมนั่นเองนะฮะ ในการแช่ว่านยาครั้งหนึ่งนั้นนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับฤกษ์ยามและก็ความอดทนของผู้แช่ว่านยา ซึ่งในแต่ละครั้งนั้นต้องลงไปนอนแช่อย่างน้อยนะครับ เป็นเวลา 3 วัน อย่างมากไม่เกิน 7 วัน ซึ่งตลอดชีวิตของคนคนหนึ่งก็สามารถลงแช่ว่านยาได้ไม่เกิน 7 ครั้งนะครับ ซึ่งก็มีบันทึกว่ามีแค่ท่านขุนพันธ์รักราชเดชเพียงท่านเดียวเท่านั้นนะครับที่สามารถแช่ว่านยาได้นานสุดครั้งละ 7 วัน และแช่ได้ครบ 7 ครั้ง